เอาแล้ว อาจารย์สกลพูดถึงอิชิอิ สาเหตุที่โดนปลดออกจากโค้ชทีมชาติไทย แต่ทัวร์ลงกระหน่ำ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ จากกรณีที่อาจารย์สกลเกี้ยงประเสริฐ โค้ชทีมฟุตบอลหมอนทองวิทยา พูดถึงกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศแยกทางกับมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือชาวญี่ปุ่นวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ปิดฉากการทำงานในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย หนึ่งปี สิบ เดือนคุมทีมช้างศึกนะคะ ทั้งสิ้น สามสิบ นัด อิชิอิพาทีมชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ แปด พร้อมพาทีมเก็บคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งเพิ่มถึง บวก ห้าสิบแปดจุดหกสอง คะแนน จากอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ เก้าสิบหก ของโลก และรั้งอันดับ สิบห้า ของเอเชีย ซึ่งถือเป็นอันดับที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในรอบกว่า สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่เคยขึ้นไปอันดับ เก้าสิบสาม ของโลกอาจารย์สกลกล่าวว่าพูดถึงบอลไทยเวก็ขอพูดถึงอิชิอินิดนึง ว่าทำไมเขาถึงจะต้องโดนปลด ไม่ได้ว่าคนปลดแต่เพราะอิชิอิพยายามจะทำให้คนไทยเหมือนญี่ปุ่น ทั้งทั้งที่ภูมิประเทศ สิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่ญี่ปุ่น ภูมิอากาศต่าง แต่เขาเอาส่วนที่เคยสำเร็จกับญี่ปุ่นมาใช้กับคนไทย ซึ่งมันไม่เหมาะ คนไทยไม่ชอบบอลสไตล์นี้ที่ไม่รบเร้าย้อนไปดูบอลไทยสมัยโอกาสคืนหลังยาก เดินหน้ารุกคาดอย่างเดียว แต่อิชิอิพอนำ หนึ่งศูนย์ ก็ตั้งรับ คนก็เลยไม่ชอบ กระแสมันก็ไม่มา คนที่เป็นใหญ่ก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องปลด ฮัสสันอาจจะเอาสไตล์อังกฤษเข้ามา มีความเร็ว ทำประตูมากขึ้น อันนี้สำคัญ แต่ถ้าให้พูดถึงบอลไทยเหมาะกับประเทศอะไร มากที่สุดก็คือเม็กซิโก เพราะว่าสรีระเขาก็ตัวไม่ได้ใหญ่ แต่มีความคล่องตัวสูง และสามารถไปบอลโลกได้ ส่งคนไทยไปดูการทำทีมของเม็กซิโกเลยว่าเขาทำยังไง รูปร่างเขาเนี่ยเผลอๆเล็กกว่าคนไทยอีก แต่สมรรถนะเขาเยี่ยมมาก ลองเอาคนไทยที่เก่งที่สุดเขียนตำนานเลย ไทยเว ทุกสโมสร ทุกอะคาเดมี่ โปรดสอนตามนี้ เป็นตำราเล่มเดียวกัน เวลาไปเล่นทีมชาติไม่ต้องซ้อมมาก เพราะว่ามาจากตำราเล่มเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่อาจารย์สกลนะคะ ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ก็ได้มีชาวโซเชียลนะคะ หรือว่าแฟนบอลเนี่ยเข้ามาเห็นต่าง โดยได้คอมเมนต์นะคะ เรียกได้ว่าทัวร์ลงเลยก็ว่าได้ โดยได้บอกว่า แต่อาจารย์ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำบอล สิบเอ็ด คนนะครับ ส่วนอิชิอิเขาก็มีให้เห็นทุกระดับทั้งสโมสรโลก แชมป์เอเชีย แชมป์เจลีก ทริปเปิลแชมป์ไทยลีก สอง ฤดูกาลติด ดังนั้นพอมาวิจารณ์อะไรแล้วก็เหมือนภารโรงมาวิจารณ์การทำงานของผอ.อะครับ หน้าที่ตัวเองก็ไม่ใช่ ความสำเร็จเทียบเท่าเขาก็ไม่มี แต่ก็ยังอยากจะพูด ผมว่าอิชิอิเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร และวางแผนระยะยาวทำอะไร เขารู้ว่าไทยมาขนาดไหน รู้ยันรากเหง้านิสัยใจคอ เขารู้วิธีการที่ต้องทำ มีแผนการชัดเจน ไปตามสนามต่างๆ ทั้งลีกเล็กลีกรอง ทั้งสนามเยาวชน เพื่อศึกษาโครงสร้างมุ่งหน้าทำหน้าที่ตนเองอย่างตรงไปตรงมา และผมคิดว่าแกกำลังทำในสิ่งที่คนไทยทุกคนเฝ้ารอ คาดหวังอยู่อย่างจริงใจ เพียงแต่แค่คนบางพวก มันรอความสำเร็จไม่ได้ ก็กลับมาวังวนที่เดิมมันก็เท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะได้บอกว่า ทัศนคติแบบเดียวกับฝ่ายเทคนิคเลย แบบที่ไม่เคยทำให้บอลไทยก้าวเข้าไปสู่ระดับเอเชียได้ พอมีคนจะพัฒนา ดันไม่ชอบ อยากอยู่แบบไทยๆเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาค่ะยังได้บอกอีกว่า เด็กหลงกระแสไม่แปลก แต่ตัวอาจารย์เองก็เอากระแสไม่อยู่ จนตอนนี้หลงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ขอให้กลับมาเป็นตัวเองไวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่า ไหนๆก็เป็นที่ปรึกษามาดามแป้งแล้ว อาจารย์อยู่เป็นครับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ควรเชื่อระหว่างโค้ชโรงเรียนหรือโค้ชทีมชาติ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่อาจารย์สกลนะคะ พูดถึงประเด็นดังกล่าวเนี่ย ก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามาถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งบางกระแสเนี่ยก็ต่างบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะ เกี่ยวกับการที่อาจารย์สกลจะไปพาดพิงถึงอิชิอิค่ะ ก็ต้องรอดูเรื่องราวเหล่านี้กันต่อไปนะคะ ว่าจะจบลงอย่างไร และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ